อ้วนแห้งนะครับเป็นงัวท้องแปดเดือนกว่ากับเจ้าทองแดงนะครับถ่ายสูงร้อยสามสิบแปดบวกลบ นะครับตัวที่สองนะครับพ่อจ่อยเปิดลักสองครับ สองหมื่นเก้าครับพี่น้องส่งฟรีกะร้อยห้าสิบกิโลนะครับหูเป็นหูพี่น้องหูแห้ง บออ้วนบอเงินนะครับท้องแปดเดือนกว่ากับเจ้าทองแดงนะครับพอพันนี้วันที่ผสมครับวันที่ยี่สิบมีนาหกเจ็ดกำหนดคลอดยี่สิบเจ็ดธันวาหกเจ็ดครับเดือนหน้านะครับพี่น้องนะครับ เดือนหน้า สูงร้อยสามแปดพี่น้องเบื้องหลังเพิ่น อ้วนแห้งอ้วนอีหลีพี่น้องอ้วนอีหลี
แผ่นเป็นแผ่นไปเลย
นะครับลูกสองในท้องนะครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แบงคีบหูดำเขาบ่อยแต่งเดิมมาทุกอย่างพี่น้องเล็บดีก็เท่าดีอ่ะพี่น้องเบื้องหลังเพิ่น นะครับเบื้องหลังเพิ่นปูดโอ้ยแตกพญา ท้องใกล้คลอด สูงร้อยสามแปดนะครับลูกสองในท้อง นะครับนมก็เริ่มลงเต่าแล้วนะครับนมซีเต่านะครับ เล็บดีก็เท่าดีครับขาทกขาท้อนประกันให้ซิบหามือครับ เอา ท้องกับประกันให้นะครับนมบวมแล้ว ท้องกับเจ้าทองแดง นะครับเป็นตัวที่สอง มาถือใจโทรมาหาพ่อจ่อยได้นะครับราคาคุยกันได้ เป็นงัวที่นาเลี้ยงหนึ่งโตนะครับ สีม่วงหมึกตาสีดำแดง นะครับจมูกดำบ่ฉีกครับใบหูบ่ฉีกเขาใบแตงเดิมทุกอย่างนะครับ อ่ะฟังนี่ โอ้ยหนังหนาเนาะ
หนาหนา
พี่น้องเบื้องหลังเพิ่นที่นะ
เป๋เป๋เป๋เป็นหนัง
เดี๋ยวให้เบื้องหลัง
สองคืบกลัว
มาเดี๋ยวให้เบื้องหลัง เบิ่งให้เบื้องหลังผูมึงเอาความอ้วนเพิ่นเอา
สองคืบกลัวความเป๋ของเพิ่น
อ้วนเป็นอ้วน นะครับเครื่องดำนะครับ อ่ะนุ่มเพิ่นนุ่มสีเต่าครับลูกสองในท้องนะครับพ่วงหางดำ อย่าให้เพิ่นวนให้เพิ่นย่างเบิ่งบ่จอยอ่ะขวัญจับดีจับหมองครับ
ย่างเลยย่างเลยย่างรถ
ให้เพิ่นวนจักเออรอบรอบนั้น
ย่างรถย่างไป
ให้เบิ่งอีกฝั่งนึงให้เบิ่งก้นเพิ่นนะ เพราะว่าหมองท้ายมันแคบพี่น้อง ท้ายถึงกันเทหน้า มันก็เลยบ่เห็นก้นชัดเจนอ่ะย่างนี่ครับอ่ะปล่อยแล้วเออ เบิ่งหลังกัน สองหมื่นเก้า อ่ะในเบิ่งข้างนี้ก็ได้ มันติดกัน จ่อ อ่ะเดี๋ยวต้องเบิ่งความอ้วนเพิ่นพูดเบื้องหลัง นะครับบ่อ้วนบ่เงินแม่นี่ เบิ่งทายางเพิ่นค่าโทรค่าถอนประกันให้สิบห้าหมื่นครับส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโล นะครับมาถึกใจโทรมาหาพ่อจ่อยได้ สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับสีม่วงหมกตาล ก็ร้อยห้าสิบกิโลทุกตัวนะครับอ่ะ เฟซบุ๊กได้พี่จ้าขึ้นให้ครับเด้อพี่น้องเป็นเพจของพ่อจ่อยน้องตองฟาร์มนะครับ อ่ะตัวนี้สองหมื่นเก้าทองไก่ขอดปะพ่อจ่อยจูงยางจักหน่อย นะครับเลี้ยงง่ายพี่น้องงอดุกหมู เบิ่งโอ้ยทอง อ่ะคลิปนี้ครับอ่ะสวัสดีครับผม